สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจัดทอล์กบันเทิง คุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวก่อนเขาก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเพจ TVPOOL แล้วก็ช่อง YouTube TVPOOL ของเราด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะบะจ่างต้องมาเล่าข่าวคุณแม่ของเราค่ะ ถือว่าเป็นคุณแม่ต้นแบบของสาว แอล จี บี ที คิว เลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือแม่ม้าอรนภาค่ะ ซึ่งเมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านี้นะคะ แม่ม้าอรนภาของเรานะคะ ได้ไปออกรายการของคุณแม่มดดำนั่นก็คือรายการแฉนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้มีการถามว่าทำไมทำไมและทำไมฉันเป็นบุคคลธรรมดาแล้ว ทุกคนยังไปคอมเมนต์ว่าคุณแม่ม้าอีก แล้วก็ไปจัดในเรื่องที่แม่ม้าเนี่ยขายห่อหมกอีก แล้วก็ไปคอมเมนต์ว่าแม่ของคุณแม่ม้าอรนภาอีก แม่มาก็เลยสงสัยว่าทำไม ทำไม และทำไม จึงทำให้ในวันนั้นนะคะ ในรายการแฉคุณแม่มดดำเนี่ยได้ร้องห่มร้องไห้ออกมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ในโลกของโซเชียลนะคะ
ฉันก็ทำเหมือนปุถุชนทั่วไปธรรมดา ฉันผิดอะไร ฉันถามว่าฉันผิดอะไร ฉันจะอยู่ฝ่ายนั้นอยู่ฝ่ายนี้ในอดีตหรือปัจจุบัน แล้วมันเป็นอะไร ฉันงง ด่าฉันทำไม ด่าด้วยคำหยาบคาย
ซึ่งมาจากนะคะในนามของจัดทอล์กทีวีพูลนะคะ ก็ต้องส่งกำลังใจช่วยนะคะ ให้แม่ม้าอรนภานะคะ หลุดพ้นจากประเด็นดราม่านี้สักทีนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะมาจากได้ข่าวมาว่าเดี๋ยวจะมีนะคะมีสอนอแน่นอนค่ะสำหรับคอมเมนต์นะคะ ที่เข้าไปว่าแม่ม้าอรนภานะคะ ซึ่งถ้าว่าแม่ม้าอรนภาเนี่ยแม่ม้าทนได้แต่ว่าอันเนี้ยเข้าไปว่าคุณแม่ของคุณแม่ม้าอรนภาซึ่งอายุ เก้าสิบ แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ศูนย์สชนะคะได้เข้ามาช่วยนะนั่นก็คือศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดค่ะ ซึ่งประเด็นนี้นะคะ คุณแม่ม้าอรนภานะคะ ก็ได้ส่ง แล้วก็แคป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 คอมเมนต์ที่ว่าคุณแม่ของคุณแม่ม้าอรนภาหรือว่าว่าแม่ม้าอรนภาให้กับทางสชแล้วเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และก็มีชาวเน็ตนะคะ ออกมาแนะนำคุณแม่ม้าอีกนะคะว่าถ้าคุณแม่ม้าเนี่ยออกมาขอโทษผ่านโซเชียลเนี่ยเรื่องมันจะจบไหมอันนี้นะคะ ชาวเน็ตก็มีการตั้งคำถามแล้วก็ข้อสงสัยว่าถ้าแม่ม้าออกมาขอโทษเนี่ยทุกอย่างมันอาจจะผ่อนคลายหรือหรือว่าเบาลงก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะจบไปแล้วค่ะกับประเด็นดราม่าของคุณแม่ม้าอรนภานะคะ อย่าลืมนะคะถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวก่อนเขาก่อนใครนะคะ ที่นี่ที่เดียวค่ะจัดทอล์กบันเทิงนะคะ ทางเพจ TVPOOL Official แล้วก็ช่อง YouTube TVPOOL ค่ะสำหรับวันนี้บ้าจ่างจัดทอล์กบันเทิงต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวก่อนเขาก่อนใครหรือว่าข่าว Exclusive ในวงการบันเทิงสุดๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ TVPOOL Official นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube TVPOOL ของเราด้วยนะคะ และคุณจะได้พบกับรายการดีๆ กับบ๊ะจ่างจัดทอล์กบันเทิงค่ะ กดไลค์กดแชร์รัวๆเลยนะคะ